สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปหาปลาชะโดแม่น้ำมูลคือเก่าครับ แต่ว่าไปงวดนี้นี่น้ำมูลหลายครับ น้ำแก่งขึ้น น้ำหลาย น้ำเต็มฝั่งครับ น้ำเข้าป่าเข้าดงไปทั่วทีป เดี๋ยวไปหานำกันครับพี่น้อง ว่าไปงวดนี้สิหาลูกปลาชะโดพ้อบ่ เพราะว่าน้ำมูลมันหลาย แต่เก่านี่น้ำหลายๆ สิมันหายากยากครับ มันเข้าป่าเข้าดงหมด เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าไปงวดนี้สิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวฮอดหมายจั่งพ้อกันครับผม
ไปก็ไป
โอ้ย ออกมา
หัว โอ้
ตัวนี้ไปตั้งผุนนั่น เพิ่นจะเอิดสะท้อนแสง เสี้ยนเนาะ ขึ้นนั่นขึ้นไปเส้น
ขึ้นไป
ดูขึ้นนี่ ดูขึ้น
แม่มันอยู่กลาง
ย่างไปทางนี้แล้วเร็วแน่นั่น มาถึงมีอหย่าง ปลาเฟี้ยงสูงอยู่ติ
บ่ บ่ เป็นอันนี้
เป็นดินทราย เป็นเฟี้ยงนั่งหน่อย
แต่มัน
ย่างมาเด้อพี่ มันมีหม่องอันนี้อยู่ดิ
แต่มันกว้างต่อกลางหยังพี่ ลูกมันออกมาอยู่พี่
เป็นกูลูกที่ดีก่อนที่ไทย
เซียนเขากำลังหาอยู่ครับ หว่านแล้ว
หม่องมันไฟเหรอ ไม่สู้เลย
อุ้ยปลาดิ มันก็ต้องเสีย มันก็เป็น
ปี ดินเงือบๆอยู่ ปีไฟบ่หอดปีใหญ่
แหมาหอดพี่บ่ล่ะ มันย่างไปแต่ทางนอกนั่น
อยู่ไป
ปลาตัวเดียวหมด
เดี๋ยว
ปลาไม่เห็นขึ้นนอก
ไอ้
ปลาสิมีตัวเดียวเด้อนี่ปลาสองตัว หนูเอาขวกหัวย่ามาทางนี้จักหน่อยนะหนู
กับตัวซ้ำห้องมันขึ้นไว้เขาเห็นเลย
พ่อหิ้วไว้ หายามาอีกเบิ่งมันปลามันสิมีตัวเดียวจังได
แล้วมันก็ทำตัวห้องขึ้นมาเขาเห็น
กูดิตามยุ่นใหญ่
อันนี้
ตัวมีสองตัวแหม
อยู่ไป
บ่มันตามอยู่ทางก่อนใจสิ ยุบคือทางนี้เนี่ยไปทางหน้าอยู่แล้วนี่ไฟจะจอดนี่
หมุนไปได้บ่วะ
หมุนไว้ได้หมุนเป็นขวดอ้อมๆไว้
มันเลยหาซอยข่อยขี่ไฟไป
อยู่ถอยมาอยู่เฮียถอยมาจักหน่อยนะหนู
ใส่ก็ได้เอามาตัวนี้นะ
ก็พันเกี่ยวไปเลย
อยู่
ไปอยู่ก่อนใช้ก่อน จับเนี่ยเราไว้เนี่ย
โอ้ลวกใหญ่เหลือเกินนี่ พ่อ
นี่ตัวไหนมาเนี่ยหา
นีบเนี่ยเจ้าสร้างหุ่นไฟมันใหญ่เพราะว่าเขาต้องเห็นไฟเจ้า
ปลาตัวนั้นนี่
เห็นบ่
เธอได้เถิมแดนไปหากัน
เรียนนี่นี่เดี๋ยวเรียนไปพุ่นเนี่ย เรียนไป
บ่สู้
มันเรียนไปพุ่นหรอละเรียนไปหากันเพื่อ เอาบ่ พอบ่ พอตัวเก่าบ่
เดี๋ยวพอตัวเก่า
ฮะ
หรือว่าตัวเก่าบ่
น้ำเจ้าบ่
เออ
นี่แม่ตัวหนึงแม่น้ำข่อยนี่แม่
ปลาเจ้าของพันไว้ก็สิบ่ฮู้บ่เด้อนี่
นี่ตัวฟันนี่น้ำข่อย
เออ
โอ้ตัวนี้ตัวว่าใหญ่ตัว
<laughs> สองตัวขึ้นมา นั่น เสี้ยนหนูเอาขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเสี้ยนนั่นนั่นก็สองตัวก็ถึงแล้ว
จากแล้วไหลมากก็ยังว่าฝอยเข้าจากของอยู่
ขึ้นมาสองตัว
รอดตายแฮะ
นี่สิรอด
ครับเอาขึ้นมาแล้วครับได้2 ตัวครับ
จงไว้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปรอลุ้นอยู่ฟังครับว่าตัวใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวเอาแหขึ้นก่อนครับ
แพ็คคู่แพ็คคู่
แพ็คคู เดี๋ยวไปปลดปลาอยู่ฟังได้ยกเอาใส่ให้เบิ้งครับ ครับเอาขึ้นมาแล้วครับ เสี้ยนนั่นกำลังสิปลดให้พี่น้องเบิ้งขึ้น หว่านแหเมื่อกี้ยับไปจักน้อยในเส้นนั่น ไก่โพด หว่านมังหันถึก2 ตัวครับพี่น้อง
จับเหี้ยไปให้ปลดปลดเจ้า
โอ้ยพันปลาไว้สูงกว่าเพียเนาะ
ตัวพัดไปจับปอตัวไม่ยังว่าตัวเก่า
บ่มันอยู่เราเก่าเนาะนึกว่า
ปลาชะโดหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนกินปลาชะโดน้อย จงไว้ก็สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องผู้เพิ่นบ่กิน จงไว้บ่หลายครับจงไว้
มูละโต
ปีละ10 คอก20 คอกไปจังซั่นน่ะพอได้ฟาดเบ็ดปีต่อไป มันไปจงไว้หมดเลยบ่ควบคุม จำนวนไว้เนี่ยโอ้ยชาวบ้านเดือดร้อนครับ
เอา
ชาวบ้านพวกเพิ่นบ่กินเนี่ยเพิ่นไปใส่ด่างใส่ม่องเนี่ยมันไปหาสีกด่างสีกม่องพี่น้อง เพิ่นจมอยู่ผู้ใดก็ได้
ที่เด็ดที่เด็ด
เพิ่นว่าไปขาปลาโดถิ่มให้แหน่เพิ่นว่าพวกใส่ด่าง
ตัวนี้ประมาณโลครึ่งครับ
ก็จำเป็นต้องมาเอาออกจักน้อยครับเพื่อเป็นการควบคุมประชากร
ตัวนี้
บ่ให้หลายเกินไป
2 โลครึ่งครับ
ครับ
ผ่าน
ขอบคุณที่ติดตามครับ 2 ตัวครับตัวละหนึ่งกับที่2 โลตัวหนึ่งกับ4 โลกว่านี่แหละครับปลาโดเนื่องจากว่าปีที่แล้วฝนแรงปลาบ่ใหญ่ครับ
เอามา
ปลาโดหลายจังโตปลาไข่ใหญ่ครับ
เปิดปะเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมครับผม